สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็ถึงคิวการใส่ปุ๋ยดูแลมัลเบอรี่นะครับ มัลเบอรี่ของเราด้านขวามือต้นโตๆนี้ก็ประมาณสองปีได้แล้วครับ ส่วนด้านซ้ายนี่ก็เพิ่งจะปลูกได้ไม่นานนะครับ การดูแลของเราก็คือพรวนดินนะครับ รอบๆก่อนแล้วก็ทำร่องน้ำให้เขานิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยคอกพอประมาณนะครับ อันนี้ต้นเล็ก อันนี้ต้นใหญ่ ใส่ไปแล้วนะครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาหญ้ามาคลุมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วค่อยรดน้ำ ฝั่ง ฝั่งต้นเล็กนี่คลุมไปแล้วครับเนี่ยนี่ครับอันนี้คลุมแล้ว ช่วงนี้หญ้าก็น้อยครับ ที่ตัดตัดไว้เขาก็ย่อยสลายไป มะขามหวานของเรานี่ก็ทำไปเรียบร้อยแล้วครับ ทำไปก่อนหน้านี้แล้ว ตอนนี้มัลเบอรี่ของเราก็จากได้มาแปดต้นก็ขยายไปได้ประมาณหกสิบแล้วครับตอนนี้ แต่ยังไม่โตเท่าไหร่ ลูกของเขาก็ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วครับ เขาออกมาได้ประมาณสักเกือบสองเดือนแล้วครับ ลูกเขาผลัดกันออกมาผลัดกันสุกครับ ก็ได้ทานทุกวันประมาณเกือบเกือบสองเดือนนะครับ อันนี้ก็จะยาวไปนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่นี่ก็จะหมดแค่นี้แหละช่วงนี้แดดยามเช้านะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็เปิดน้ำหยดได้แล้วครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ พอเปิดน้ำหยดได้ก็ไม่ต้องมาเดินรถเนาะ เปิดน้ำหยดสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงน้ำเขาก็จะเยอะแล้วครับ เพราะเราปรับ อยู่ที่การปรับหัวครับ ว่าจะให้น้ำมากน้ำน้อยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอ พาชม การดูแลใส่ปุ๋ยคอกให้มัลเบอรี่แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ